ตอนนี้ซินก็อยู่ที่มศว ก็ได้ของคาวของหวานมาตะบะไก่นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ซินอยู่ที่อโศกนะคะ แล้วก็กำลังจะไปที่มศวกัน มศว เป็นมหาลัยที่ซินอ่ะเคยฝากชีวิตไว้ที่นี่ก็คือซินจบมาจากมศว นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะเป็นวันอังคารจะมีเป็นตลาดนัดมศว แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนอ่ะไปหาของกินในตลาดนัดมศว กันไปกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อวินมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะเข้าไปที่มหาลัยกันค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถึงที่มศว แล้วนะคะ ก็ตลาดนัดมศวอาจจะมีทุกวันอังคารกับวันพฤหัสจำได้เลยว่าสมัยตอนที่ซินเรียนนะ ก็คือแบบตั้งหน้าตั้งตารอวันอังคารกับวันพฤหัสมาก เพราะว่าที่เนี่ยของกินเยอะมากแล้วก็แบบมีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ซินก็จบจากมศว มาได้แบบเกือบจะ10 ปีแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาขอแบบรำลึกถึงความหลังกันสักหน่อย และตอนนี้นะคะก็ได้ถึงที่ตลาดนัดมศว กันแล้วนะคะ นี่นะคะ ตลาดนัดมศว ก็อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยค่ะ ไปกันค่ะ เป็นร้านน้ำมะพร้าวปั่นซินจะ list ร้านนี้ไว้1ร้านค่ะ คือซินไม่ได้มานานมากๆแล้วแล้วรู้สึกว่ามันคึกคืนมากยิ่งขึ้นอ่ะ คือของกินเยอะมากๆตอนนี้คือเลือกไม่ค่อยที่จะถูกเลย เราจะไปเดินต่อที่ล็อกตรงนู้นกันค่ะ ร้านบะหมี่นี้นะคะ เป็นร้านที่ซินกินบ่อยมากเลยตอนเรียน เดี๋ยวจะกลับมาซื้อนะคะ เราไปดูกันต่อ ผลไม้ก็มีนะคะ นอกจากที่จะมีแต่ของกินแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ต่างๆด้วย แต่วันนี้ซินจะมาเน้นเรื่องของกินค่ะ แล้วเดี๋ยวจะพามาดูของกินอีกล็อกหนึ่งนะคะ ล็อกเนี่ยจะอยู่ข้างๆธนาคารกรุงเทพ ไปกันเลยค่ะ โดนัทร้านนี้นะคะ ก็คือมีตั้งแต่สมัยที่ซินเรียนเลยค่ะ เคยซื้อกินด้วยอร่อย นี่ก็ได้สำรวจตลาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปละลายซับกันค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้คือหาร้านน้ำปั่นร้านหนึ่งไม่เจอ คือเป็นร้านที่ซินกินสมัยเรียน เขาแบบว่าให้วิปครีมแบบเยอะมากๆ แต่หาไม่เจอแอบเศร้าใจเพราะคิดว่าจะมากินร้านนี้ด้วย ต่อไปก็จะไปซื้อบะหมี่ก่อน บะหมี่เบตง ใส่ถ้วยค่ะ เห็นร้านห่อหมกร้านหนึ่งน่ากินมากก็เลยแบบคิดว่าต้องไปโดน เอาห่อหมกปลาอินทรีค่ะ มาสั่งมัตตบะไก่นะคะ
ทานกับอาจารย์นะคะ เรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณค่ะ
โหต้องรอแบบอีก10 กว่าคิวเลยค่ะ
238ค่ะ 234ให้ลูกค้าหน่อย
นี่ก็คือของกินที่ได้มาจากตลาดนัดมศวนะคะ ก็อันแรกเลยก็จะเป็นบะหมี่สูตรเบตง อันนี้ซินกินมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรตีมัตตบะไส้ไก่ ก็มาลองกันเป็นการลองครั้งแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน คือแบบว่าน่ากินมาก น่ากินเขาทำแบบสดๆเลย อย่างสุดท้ายก็คือมะพร้าวน้ำหอมกับอะโวคาโดปั่น เป็นร้านแรกที่ list ไว้แล้วเดี๋ยวจะมาลองกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตึก300ล้านนะคะ ตึกเนี้ยเขามีแอร์ด้วยก็คือแบบมาหลบร้อนได้เลย มีที่ให้นั่งกินข้าวด้วย แต่ปกติอะตอนที่ซินเรียนอยู่มศวนะ จะไม่ได้นั่งตรงนี้ แต่จะไปนั่งอยู่ตรงใต้ตึก400ล้าน แต่วันนี้คือแบบอากาศร้อนอบอ้าวมากๆ คือแบบขอมาอาศัยแอร์ที่ตึก300ล้านดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลยค่ะ ก็จะเป็นบะหมี่หมูแดงที่ไม่ได้กินมานานมาก แต่ตอนเรียนก็คือกินทุกวันพฤหัสทุกพฤหัส กินหมู ชอบตรงที่หมูเขาชิ้นแบบหนา แล้วก็เกี๊ยว นี่คือกินแบบยังไม่ปรุงก่อน เชื่อไหมอันเนี้ยแค่50 บาทนะ แต่ได้เยอะมากๆเลย ตั้งแต่เรียนจบไปแล้วทำงานอะหาของกินที่ราคา50 บาทยากมาก เยอะ บะหมี่เขาว่าจะเส้นแบบว่าเล็กๆแบบเนี้ย มันเลยทำให้แบบเวลากินแล้วมันแบบมันอร่อยกว่าบะหมี่ปกติอะ ความเหนียว เยอะไปไหม ไม่รู้แต่เทแล้ว นี่หน้าตาดี พอเทอากาศแล้วแบบใช่มันพอดีมันไม่แห้งเกินไป กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวาน บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน มะพร้าว ไส้มะพร้าวเยอะมาก จากที่กินเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเดินเยี่ยมชมบรรยากาศของมศวสักหน่อยเพื่อแบบย้อนรำลึกถึงความหลังสมัยที่เรายังเป็นนิสิตมศวเนาะก็ผ่านมาเกือบ10 ปีแล้วนะที่จบจากมศวออกมา แต่พอตอนเนี้ยกลับมาเหยียบที่นี่อีกครั้งอ่ะก็ทำให้เราอ่ะยังรู้สึกเหมือนว่าเรายังเป็นนิสิตมศวอยู่ ก็คือยังคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเพราะว่า 4 ปีที่อยู่ในมศวอ่ะเป็น 4 ปีที่แบบมีความสุขแล้วก็มีความทรงจำดีๆเยอะมากเลยค่ะ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริปพากินที่ตลาดนัดมศว ถ้าใครสนใจนะสามารถมาได้เลยค่ะ ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสเนาะแล้วก็มาง่ายมากเพราะว่า BTS หรือว่า MRT ก็มาถึง ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ